เอาใหม่ไม่ได้ตั้งหลักเอาใหม่ใหม่
เขาบอกให้กดเลย
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาทดสอบรีวิวตรวจสอบ ปัตเตอร์เลียนตัดผมครับ เจ้า Barber Brain Black Beast ทู ปีศาจร้ายรุ่นสองนะ ซึ่ง คุณโยธินเชียงใหม่ สั่งซื้อเข้ามาผ่านไลน์แอดที่ร้านนะ หน้าที่ของทีมงานช่างใหญ่ก็ต้องมีการตรวจสอบนะ นะครับก็ขออนุญาตนะครับลูกศิษย์ ทุกคนนะที่สั่งซื้อเข้ามา ช่างใหญ่ต้องจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบอุปกรณ์นะครับภายในกล่องนะแล้วก็ เช็คตัว body ใบมีด ใบตัด อุปกรณ์นะครับส่วน ที่เขาแถมมาจากโรงงาน ว่ามันอยู่ครบหรือเปล่านะครับ ว่ามันอยู่ครบหรือเปล่านะ นะครับ เจ้า Barber Brain Black Beast ทู นี้ก็เป็นที่นิยมชมชอบของ ช่างตัดผมนะครับ ทั้งในประเทศไทยอเมริกา สหราชอาณาจักรแล้วก็อะไรญี่ปุ่นนะครับไทย เนื่องจากมันชาร์จไฟได้ทั่วโลก ไฟขนาด นะครับความแรงก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะ ก็รับได้อยู่แล้วนะครับกระแสไฟนะ ครับ บริษัทผู้นำเข้านะครับก็เป็นบริษัทพันวดี นะครับเป็นบริษัทของคนไทยนะควบคุมดูแลคุณภาพอย่างดีนะ รุ่นนึงก็เป็นรุ่นนะครับ บี บี หนึ่งศูนย์แปดนะรุ่น บี บี หนึ่งศูนย์แปด ก็ได้เรียกง่ายๆนะครับเขาก็จะมีนะครับ ใบมีดเป็นฟันเฟสสองชั้น แล้วก็มีนะครับมอเตอร์ที่มีกำลังไฟเพียงพอที่จะตัดผมยาวๆไปสามชั่วโมงนะ ต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อะไร มอเตอร์ก็นะครับอยู่ที่มอเตอร์โปร หกพัน P นะครับ อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ มีความแรงครับแน่น ไถไปเถอะ สองสาม ชั่วโมงสบายๆ นะครับสาย สายยาวครับสายสายไฟนะครับหรือว่าอะแดปเตอร์สายชาร์จก็ยาวตั้งสามเมตรนะเพียงพอนะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับก็ น้ำหนักเบานะ ทนทานครับ ตัวคันโยกก็จะมีสี่เลเวลนะสี่ระดับเป๊ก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 จะจะใช้ง่ายนะ รองฟันก็มีมาครบครับ ห้าเบอร์นะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บางกล่องแถมให้หกเบอร์นู่นนะนะ บางกล่องก็แถมนะเบอร์สองมาให้ก็มีแถมน้ำหวานเนี่ยก็โชคดี นะครับ หวีน้ำมันแปรงปัดก็มีครบนะครับสเปคเครื่อง มาดูครับเห็นไหม เอ ซี หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสองร้อย สี่สิบโวลต์นะครับก็คือ ไฟเนี่ยเขาทำรองรับมาทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อะไรขนาดหกวัตต์กินไฟน้อย Make in นะครับ พี อาร์ ซี นะครับก็คือจีนนั่นแหละนะครับ เสียภาษีนำเข้าถูกต้องนะขอให้ทุกคนนะครับใช้ด้วยความสบายใจเนื่องจากบริษัท ผู้นำเข้าเขาจะมีอะไร นะครับ รอที่จะซ่อมบำรุงหรือว่า maintenance นะครับทำให้การใช้งานของพวกเราใช้ยาวๆไปเลย นะครับทีมงานช่างใหญ่ก็จะดูแลนะครับทั้งในระหว่าง ในประกันแล้วก็หลังจากประกันหมดแล้วก็ดูแลนะไม่ใช่ว่า ขายแล้วขายเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้ว ซ่อมไม่ได้ต้องทิ้งไม่ใช่ นะครับ ช่างใหญ่ต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้ของดีมีคุณภาพเท่านั้นนะ สองร้อยล้าน ไม่เพียงพอที่จะมาซื้อค่าตัวช่างใหญ่นะ เพราะว่า ช่างใหญ่ถ้าตรวจแล้ว สินค้าหรือว่าปัตเตอร์เลียน ไม่มีคุณภาพช่างใหญ่ไม่รีวิวนะ ปัตเตอร์เลียนคุณที่คุณนำเข้าหรือว่าสั่ง ผลิต ต้องได้มาตรฐานนะแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของช่างใหญ่นะช่างใหญ่จะรีวิวให้ฟรี ไม่ต้องโทรมาสับมา ส่งของมารีวิวหรือว่าจะมาอ้อนวอนนะ ถ้าของดีช่างใหญ่รีวิวให้ฟรีเลยนะครับ ก็มาดู นะครับขออนุญาตแกะนะ แกะ ข้อดีของการซื้อ ปัตเตอร์เลียนกับทีมงานช่างใหญ่ก็คืออะไร ตรวจสอบทุกกล่อง อุปกรณ์ไม่ครบครับ มีอะไร มีจุดบกพร่อง ก็ไปส่งออกไปนะครับมันเสียเวลานะครับ เสียเวลาผู้ซื้อด้วยลูกค้าด้วยลูกศิษย์ด้วย นะครับ ก็ทำการแกะนะครับ ก็ดูว่า อันไหนบนล่างนะ แกะออกมาเลย ขายดีครับรุ่นนี้ ไว้ประจำบ้าน ไว้อะไร ไว้ เอาไว้ซ้อมตัดผมไผให้ลูกให้หลานคนในครอบครัว นะครับนะครับก็เปิดออกมาจะเป็นพลาสติกนะครับ การฝาครอบกันกระแทกเขามีมาให้อยู่แล้วมาตรวจสอบเลยครับว่า ฟันปกติไหมดู ตรวจสอบดู ระยะใบมีดบนล่างถูกตั้งมาจากโรงงาน ถูกตั้งมาจากช่าง รับคมอ่ะโอเคไหม แล้วก็มาดูดิมาฟังเสียงดิ ฟังเสียงเจ้าตัวแบตเตอรี่ ก่อน สถานะทำงานครับคือไฟสีเขียวนะ ไม่ได้ดังมากนะแล้วก็ไม่ได้เบามาก กับคันโยก นะ นะ สมบูรณ์ดีปกตินะ ทางโรงงานเขาจะแถมอะไร แถมน้ำมันมาหนึ่งขวดนะครับ แถมอะไร แถมหวีมาหนึ่งอัน แถมแปรงปัดมาหนึ่งด้าม สอดอะไรสอดใบรับประกันสินค้า มาเลยนะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ ไม่เข้าใจตรงไหนให้โทรศัพท์มาสอบถามหรือว่าไลน์มานะครับ นะครับถ้าเร่งด่วนโทรมาเลย อยากได้คำตอบด่วนนะ มีสองส่วนนะครับ มีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของ บริษัทนะ เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน ระบุซื้อจากร้านกำเนิดซาลอน หรือเขียนแค่ว่าอาจารย์ใหญ่และก็เบอร์โทรอาจารย์ใหญ่นะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ทางบริษัทผู้นำเข้าเขาจะรู้ว่าเป็น ลูกค้านะครับ หรือว่าซื้อจากอาจารย์ใหญ่ไปนะครับ เขาก็จะทราบนะ นะครับ แล้วก็ส่วน ส่งอะไร ส่งส่วน ที่เป็นของบริษัทกลับไปที่บริษัทนะ ติดสกรติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อยแล้วส่งกลับนะ นะครับ ปัตเตอร์เลียนก็จะได้รับการคุ้มครองนะครับ การันตีอยู่ที่ หนึ่งปีนะ รับประกันเฉพาะมอเตอร์นะครับ ส่วนอื่นไม่เกี่ยวนะ นะครับ แล้วก็อะไร แล้วก็อะไรนะครับ มาดูนะครับ ส่วนของ รองฟันนะ มีมีอะไร มีการกระแทกฝาครอบนะ มีเบอร์อะไรบ้าง มีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็เบอร์อะไรอีก ลองฟันนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เขาจะให้มาเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หกนะ ดูตัวเลขนะ ตัวเลขน้อยผมก็ยิ่งสั้นครับ ตัวเลขมากผมก็ยิ่งยาวนะ ง่ายๆ แถมอะไร อะแดปเตอร์สายชาร์จมาพร้อมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาร์จไฟเข้าหรือเปล่า นะครับ เสียบปลั๊กปั๊บ แล้วก็อะไร คุณเห็นไหมขีดสามขีดอยู่ข้างบนนะ ดันเข้าไปตรงๆนะ แค่อะไร แค่เอา ตัวชาร์จ สายชาร์จแตะเข้าไปไฟก็เข้าแล้ว นี่ก็สถานะสถานะไฟชาร์จเข้านะ ดันเข้าไปตรงๆครับ แล้วก็อะไร เปิดสวิตช์ ครับ อันนี้คือปกตินะ ชาร์จไฟเข้าปกตินะครับ ชาร์จสองชั่วโมงใช้งานต่อเนื่องได้สามชั่วโมงนะ ทดสอบนะครับ เสียดผมนะว่า จะ ทดสอบให้ดู ใช้มุมปัตเลื่อนตรงด้านขวา ตรงกลางแล้วก็ด้าน ซ้ายนะครับ โอเคก็คมนะ ถ้าหนาไปไหวไหม หวานเจี๊ยบครับ ก่อนที่จะใช้งานหยอดน้ำมัน ให้เต็มเลยใบมีดนะ อย่าเยิ้มเอาแค่หล่อลื่นเพื่อลดอุณหภูมิแล้วทำให้การตัดมัน smooth มากขึ้นนะ ลื่นไหลไม่ติดขัด หลังจากใช้งานเสร็จแล้วให้ใช้แปรงปัดเศษผม ที่ทางโรงงานแถมมาให้นะปัดกวาดเศษผมออกให้สะอาด หยอดน้ำมันซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งชโลมใบมีดให้เต็ม เพื่อเคลือบไว้จะได้สนิมไม่กินนะ นะครับ ทีนี้ เทคนิค เคล็ดลับก็คืออะไรก่อนใช้งานชาร์จกระตุ้น สักถ้ามันเต็มอยู่แล้วสักครึ่งชั่วโมง หรือชัวร์ๆเอาชาร์จทิ้งไปเลยชั่วโมงนึง พอใช้งานเสร็จ หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วชาร์จทิ้งไว้แล้วค่อยเก็บนะครับให้มันเต็มไว้ให้มันให้มันไฟมันเต็มไว้นะครับมันจะได้เอามาตัดผมได้แบบต่อเนื่องแบบแรงๆเลยนะ แล้วก็อะไร ที่สำคัญ เก็บให้พ้นมือเด็กนะครับ ก่อนจะเก็บก็ใส่อะไรฝาครอบกันกระแทกให้เรียบร้อย นะครับเห็นไหม งัดขึ้นเลย ให้เรียบร้อย ป้องกันอุบัติเหตุใบมีดหักตัดได้แต่มันเจ็บ ตัดได้แต่ว่ามัน อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใบมีดบนใบมีดล่างหักก็ต้องเปลี่ยน นะมีอะไรรองรับ วันนี้ขอบคุณลูกศิษย์ลูกหา ขอบคุณ ทุกออเดอร์ทุกการสั่งซื้อเข้ามาเพื่อมาสนับสนุนรายการนะ ก็ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับนำไปปฏิบัตินำไปต่อยอดนะ ก่อนที่คุณจะตัดผมได้คุณก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีมีคุณภาพ มันจะได้ไม่เสียเวลาเสียอารมณ์ ปัตเตอร์เลียน หลัก สองสามร้อย ผมไม่มีขายนะอย่าอย่าโทรมานะ ผมต้องขายของดีและมีคุณภาพราคาสมเหตุสมผล นะครับ ของดีแล้วแล้วถูกมันไม่มีนะมันต้องดีแล้วแพงนะครับก็ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะ อยากจะได้ปัตเตอร์เลียนตัดผมให้โทรศัพท์มาสั่งซื้อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับมีช่องทางการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น inbox แฟนเพจกำเนิดซาลอนนะครับที่วางอยู่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้แล้วก็อะไร ไลน์ แอดหรือว่า ไลน์ Official นะก็จะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ เอส เอ็ม ซึ่งเป็นชื่อจริงของช่างใหญ่นะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ เดินต่อเลย